สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพจนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อาย นะครับ เกมผีกระสือนะครับ ผมก็จะเริ่มแบบง่ายนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ใช้ อายทั้งเกมนะครับ เพราะว่ามันมันง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก ผมชอบเผลอเก็บอายตลอดเลยนะครับ ด้วยความว่ามันเล่นบ่อยนะครับ อย่าหวั่นนะครับ เกือบไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงแกนนี่ให้นะครับ ใครอยากดูก็รอดูพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้แน่นอน ผมยังพอดีพรุ่งนี้ผมมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำให้นะครับ เกมแกนนี่นะ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดเบานะครับ ไม่ได้พูดดัง พอดีเมื่อคืน เอ้ยไม่ใช่เมื่อคืนนี่วันนี้ผมดูซีรีส์นะครับ ดูซีรีส์ดึกไปหน่อยนะครับ ดูตีสามอะ ตีสามกว่านะครับ จะตีสี่อยู่แล้ว ช่วงนี้ติดซีรีส์นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลง ลงมาพอดีนะครับ แต่ผมไม่สนใจผมจะไม่หนีนะครับ มาดิครับ <laughs> เดี๋ยวรอผี <laughs> ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไม่ใช้วิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ใช้อายนะครับ <laughs> คลิปต่อไปก็ไม่ใช้วิ่งเนาะเออมันจะได้ยาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้แต่คลิปมันจบไปอ่ะ ทำไงดี อีกสักรอบไหมครับ อืมอีกสักรอบ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ <laughs> พอดี มันจบไวไปนะครับ มา รอบนี้ผมก็จะไม่ใช้วิ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช้วิ่งแล้วก็ไม่ใช้อายด้วยนะครับใช้สองเออทั้งสองอย่างเลยนะครับ ดูดีครับว่าผมจะผ่านไหม เนี่ยท้าทายตัวเองไง การที่เราท้าทายตัวเองมันจะ ดูไม่น่าเบื่อนะครับ ทุกคนคิดว่าผมจะผ่านไหม <laughs> มาแล้วครับ อืมต้องต้องหลบซ่อนนะ จะไปไปเผชิญหน้ากับมันไม่ได้นะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเราอันนี้ไงอืมห้ามใช้อายแล้วก็ห้ามวิ่งนะครับ อืม ถ้าผมใช้เมื่อไหร่คือภารกิจไม่สำเร็จครับ มา ท้าทายตัวเองนะครับ อุ้ย เกือบ โอ้ยมาแล้ว เดี๋ยว โอ้ยไม่รอดนะครับ <laughs> ไม่รอดนะครับ เอาจริงไม่ใช้อายก็ยากแล้วแหละ แต่พอไม่ใช้วิ่งด้วยก็ยิ่งยากไปใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย